แม่ปรึกษาอะไรหน่อยสิ ลูกหนูอ่ะหลานแม่มันไม่ฟังหนูเลยอ่ะพูดอะไรมันก็เถียงเถียงเถียงเนี่ยดูดิขอนู่นขอนี่อีกแล้วน่าเบื่อพูดไม่ฟังเลยอ่ะ
แล้วแกสอนมันยังไงล่ะ
ก็สอนมันที่แม่สอนหนูไหมเออก็เลยไม่รู้แต่มันไม่เคยฟังหนูเลยอ่ะ ไม่รู้จะบอกยังไงแล้วเนี่ย
แล้วแกสอนยังไง
ก็เหมือนที่แม่สอนหนูตั้งแต่เด็กนั่นแหละ
แกก็ลองสอนแบบที่แม่สอนแกตอนเด็กๆดูสิ แกลองใช้เหตุผลดู คุยกับเขา
มันไม่เหมือนกันไหมแม่
ฮะ เหมือนสิ แกลองใช้หัวใจของความเป็นแม่แกสอนเขาดูสิ เพราะเมื่อก่อนแกก็เป็นแบบนี้แหละ
ค่ะแม่เดี๋ยวหนูจะสอนลูกเหมือนที่แม่สอนหนูตอนเด็กๆละกันหนูจะลองใช้หัวใจหนูจะไม่ใช้อารมณ์หนูจะลองดูนะแม่รักแม่นะขอบคุณนะคะแม่
เก่งมากเก่งมากเราทำได้
การจะดูแลใครสักคนนะคะ วันนี้ใช้ไม้อ่อนไปก็ไม่ดี ใช้ไม้แข็งไปก็ไม่งาม ใช้ความรัก และมีเหตุผลในทุกการตัดสินใจที่สำคัญค่ะ ถูกต้องมาก่อนถูกใจนะคะ เราจะได้ไม่เหนื่อยเกินไป แล้วก็มีความสุขด้วยกันทุกฝ่ายค่ะ